เห็นมุมสวยๆของพะงันแล้วครับ ขึ้นขึ้นลงลงคล้ายๆ ภูเก็ตเหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ เห็นบ้านคนอยู่นู้นแล้วมองไปข้างล่าง
ก็มีออฟฟิศสำนักงานขายที่ดินอะไรพวกนี้เลยปะ
เออก็ทำที่บ้านนั่นแหละ
ไม่มีออฟฟิศใช้โทรหากันเอา
ใช่ ใช่แล้วโทรหา connection สำคัญ
นี่ฮะมุมอ่าวหาดสน
โอ้ก็ถ้าก็แบบทำงานแบบนี้ถ้าก็มีออฟฟิศนะไปเร็วมากเลยนะก๊อฟแต่มันงานหนักเข้าไปอีกอะ
ใช่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะทันอยู่แล้ว
เนี่ยออฟฟิศที่เนี่ยโอ้โห waiting list มัน40รายชื่อ คือหมายความว่าอยากมีที่ ไม่ต้องจบอะไรแบบนี้ รายชื่อไม่มี ง่าย นี่เกาะพงันนี่ มันเหมาะในความ มีแค่
แล้วเรามี reference เนี่ยพูดโดยตรง
เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ